เคครับต้องขอกล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็กลับมาพบกับผม The LenG เหมือนเดิมนะก็วันนี้เราอยู่กับเกม LINE Gundam Wars เหมือนเดิม ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงอีเวนต์กิจกรรมฉลองครบรอบ สี่จุดห้า ล้านปีนะครับภารกิจอีเวนต์กันดั้มไฟเตอร์นะครับ ทั้งหมดมารวมตัวกันก็ วันนี้เราจะมาพูดถึงด่าน ulti นะครับแล้วก็ Extra ulti ในการผ่านให้ได้สามดาวนะครับในหนึ่งครั้ง ก็เราจะเริ่มกันจากอ่า ulti ก่อนแล้วกัน คือง่ายๆครับก็ ลืมดูครับเมื่อกี้เดี๋ยวกลับไปก่อน เราจะวิเคราะห์ศัตรูก่อนนะครับจะจะมีสองตัวใหม่นะ ในความรู้สึกผมใช่ไหม ตัวไหนว่าคือภาคนี้ไม่ได้สนใจเลย <laughs> คือไม่เปิดไม่ค่อยเจอครับตัวเต็ด ก็บอสนะครับจะเป็นอ่าประเภทโจมตีนะทะลวง skill ป้องกันความเสียหายครับแล้วก็โจมตี ชาร์จโจมตีคิด้วยอืม ค่อนข้างจะหนักหน่วงนะสำหรับบอสแต่ปัญหาว่าไม่น่าใช่บอสหรอก เป็นไอตัวนี้ครับก่อกวนครับ มันเป็นประเภทก่อกวนครับมันเคยมันเลยมีปัญหานะครับในการผ่านด่าน จุดเด่นของมันเนี่ยคือไม่สามารถโจมตีระยะประชิดได้นะครับไม่สามารถเคลื่อนที่ได้แล้วก็ไม่สามารถโจมตีระยะไกลและใช้ skill ไม่ได้ ความหมายทั้งหมดนี้ก็คือมันป่วนถ้าติด loop ของมันเนี่ย extra ulti เนี่ยก็จะไม่ผ่านง่ายๆเอ้ย ulti เนี่ยก็จะไม่ผ่านง่ายๆนะครับ เพราะว่า ตัวหุ่นเราจะเหมือนจะไม่ขยับเลย <laughs> เนี่ยครับคือตัวปัญหานะครับประเภทก่อกวน ตัวต่อไปก็ก่อกวนนะ ก่อกวนสามตัว โจมตีสามไอ้โจมตีสองก่อกวนสามง่ายนิดเดียวนะผมใช้ทีมแบบนี้ มาวิเคราะห์กันนะทีมผม ทีมนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่ามันบางคนอาจจะไม่ชิน ตัวแรกกันเลย ยามิครับสนับสนุนนะครับ เส้นตรงพรรคพวกทั้งหมดสุ่ม เพิ่มพลังโจมตีนะครับผม ธรรมดานะอันนี้คือจุดเด่นของมันจริงๆ ป้องกันสภาวะผิดปกตินะครับผมก็ถ้าติดอันนี้ก็สบาย ไอ้ปัญหาที่พูดมาเมื่อกี้เกี่ยวกับอ่า มาสเตอร์เอเชียที่เป็นอ่า ตัวร่างม้าทองเนี่ยก็ ไม่น่าจะใช่ปัญหา ต่อไปนะ เก็บมันก่อน เปลี่ยนท่าครับ โจมตีทุกตัวครับรุนแรงต่อประเภทก่อกวนเมื่อกี้ก่อกวนสามซัดก่อนเลยได้เปรียบ ตัวต่อไปนะครับผมอ่า ซาดามิอ่านไม่เคยถูกเลยชื่อพี่เขา <laughs> โจมตีทุกตัวครับแต่เพิ่ม ตัวนี้จะเพิ่ม damage ให้กับตัวประเภทวัตถุ ซึ่งทีมผมก็วัตถุล้วนนะ อันนี้เป็นตัวป้องกันนะกันตายฟื้น อี เอ็น ได้ด้วยอืม แล้วก็แถมนิดนึงนะครับ อ่าตัวนี้ครับไว้ตบแนวหน้าครับเสริมเสริมเป็นตัวหนึ่ง ผมลองเล่นแบบขำๆดูนะในการใช้ทีมแบบนี้เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูว่ามันจะผ่านไหม เอ่อโบบีอาร์เมอร์นะบิ๊กแลงนะครับเจ้าเดิมนะครับ รักษาทุกอย่างอืม เราก็มาลองดูกันนะ ใช้ วี เค นะครับผม โจมตีรุนแรงต่อประเภทก่อกวน เก็บก่อนได้เปรียบ เชื่อผมครับเกมนี้ แต่ถ้าใครมีท่าเอทเนี่ยผมก็แนะนำว่า เล่นพวกโจมตีก่อนก็ได้นะ เพราะว่าถ้าพวกโจมตีตายเนี่ยมันก็ตีไม่ค่อยแรงแล้วแหละ แต่ปัญหาคือ อาจารย์ร่างม้าทองเนี่ยมันกวนตีน <laughs> ประมาณนั้น ไม่ต้องกดเร่งนะครับ เฉยๆเลย นะครับ เรียบร้อยนะครับ ติดเคลื่อนที่ไม่ได้กันละ เพื่อนๆเรา ต้องคอยยามิรักษาอาการนะ <laughs> น่าจะไม่ทันนะทันทันนะ เอาละครับ เริ่มนะครับ แทงไปหนึ่งทีนะครับ ดับ <laughs> น่าจะดับแล้วหนึ่ง สองแล้วนะ แทงอีกทีนึงปึ๊บ ปั๊บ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  จบนะฮะ ทีมเก่านะครับ แต่เก่ามาก <laughs> สิบเอ็ดวินะครับ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะ มันเก่าเลยเก่านะครับ วี เค เนี่ย นะครับ สามแสนเนาะเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดู ระดับความยากกว่าเดิม เอ็กต้าอันติ มาดูกันว่าเราจะผ่านได้ไหม ก็ทีมนี้จริงๆก็ไม่ได้เก่าทุกตัวนะ มันก็มีตัวใหม่ๆอยู่ เอ็กต้าอันตินะเหมือนเดิมนะครับ สเต็ปเดิมเนี่ย เพิ่มเติมคือความโหดนิดนึง หรืออาจจะโหดมากกว่าเดิม คือทีมนี้ผม แนะนำเลยว่าเออผมยังไม่ลองกับเอ็กต้าอันติ <laughs> คือผมเพิ่งคิดได้เมื่อเย็น แล้วกลางคืนก็เลยอัดคลิปดูว่างแล้วอัดสักหน่อยนึง คืออีเวนต์นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันไม่น่าจะยากไปนะ เพราะถ้าใช้ทีมตัวเก่าๆเล่นได้เนี่ย ผมว่าไม่น่าจะยากหรอก หลายๆคนน่าจะผ่านได้ คือต้อง จับทางวิเคราะห์ให้ถูกนะ ว่ามันตัวไหนที่มีปัญหากับเราจริงๆ ก็หาทางจัดการมันก่อน ไม่ต้องกดเร่งนะครับ ก็ธรรมดาไป จังหวะคือเราต้องเปิดให้ได้ก่อน จริงๆแล้วยามีผมก็ถอด ของไปเยอะเหมือนกัน เมื่อก่อนนี่ เปิดก่อนได้เสมอ <laughs> นี่ครับ ซาดามิโชกุนแล้วนี่เลือดจะเกือบหมดแล้ว <laughs> โดนไปเกือบครึ่งหลอดเมื่อกี้ ให้ วี เค ตบอย่างเดียวนะ จำไว้นะ วี เค ต้องตบให้ไวนะครับ อี เอ็น วัตถุนะคัตตอมติดให้เต็มที่ แล้วมันจะบังเกิดผลนะ ปึ๊บ แทงทีหาย คือยิ่งศัตรูเหลือน้อย เรายิ่งยิ่งได้เปรียบนะ เพราะมัน damage มันจะบาง จำไว้ครับต้องมีตัวเสริมวัตถุด้วยนะ มันถึงถึงจะได้เปรียบ เพราะ วี เค จริงก็ตีแรงอาจจะไม่พอนะในสมัยนี้ เรียบร้อย เมื่อกี้ถ้าเห็นกันจะเห็นว่าตัวหลังเรากระโดดใส่นะ หาย <laughs> นะครับ มันชื่อเอ่อวาซากุโคโตนะ คุโตอ่านชื่อไม่ได้ถูกนะครับมันก็โหดอยู่ <laughs> ในระดับหนึ่ง ประมาณนี้ ยี่สิบ วิ เอ็กต้าอันติก็ เซตนี้นะเพื่อนๆไปลองจัดสรรดูกันนะครับผม ประมาณนี้ จำไว้ครับ มันต้องมีตัวรักษาสภาวะผิดปกตินะ นะครับ ถ้ามีก็เล่นง่าย ต่อไปก็แถมให้หน่อยครับสำหรับด่าน เก้าสิบเก้า สายฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเดี๋ยวไปเดี๋ยวฟาว อายเขา เอาหนึ่งพอ อ่า ทีมนะสำหรับวันนี้เราวิเคราะห์กันก่อน หลักๆเลยนะ hyper mode ก่อกวนนะ เคลื่อนที่ไม่ได้ สำนักใยแมงมุม โจมตีฉุดลากนะ อันนี้ก็โจมตีแยกล่าง ก็หลักๆก็จะมีโจมตีแยกล่างนะ ประเภทโจมตี ประเภทโจมตีโจมตี ก่อกวนมีสองนะ เราก็ใช้ก่อกวนเลยก็ได้นะ เพราะว่าบอสเป็นก่อกวนนะครับผม บอสเนี่ยมันชื่ออะไรวะ อืม อ่านไม่ออก <laughs> ช่างมัน มันเป็นตัวเก่าหุ่นตัวเก่าของอ่า Master Asia น่าจะรู้แค่นั้น ภาคนี้ดูมานิดหน่อย โอเคครับ ก็ ลองเล่นทีมเดิมได้ วี เค เหมือนเดิมนะ ตัวเผด็จศึกสำหรับ เก้าสิบเก้า สายฟ้านี้ ย้ำนะ วี เค ท่าธรรมดานะ นะครับ วี เค ท่าธรรมดา อืม เพิ่งสังเกตว่ามีโอกาส ลดค่าป้องกันศัตรูและก่อสภาวะเคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยเหรอ มีโอกาสด้วยเหรอ เพิ่งสังเกตนะครับว่าเขามีท่านี้ด้วย มาลองดูนะว่ามันจะรอดไหม หลักๆคือถ้าเก็บก็ต้องเก็บตัวบอสให้ได้นะ ซึ่งน่าจะเก็บได้เร็วหน่อยด้วย เดี๋ยวลองมาดูกันครับ สำหรับคลิปก่อนหน้านี้ก็ถือว่าแฮปปี้มากครับ สามร้อย เมตรของผม <laughs> คุยนิดหนึ่ง นานๆจะกดได้ดีๆแบบนั้นสักทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูนะ จะเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่ต้องกดเร่งนะ ผมเล่นแบบชิวๆไป ยิ่งกดเร่งเนี่ยผมว่าการออก skill มันจะเพี้ยนและทำให้เรามีโอกาสแพ้นะ หนึ่งดอกนะครับสำหรับ วี เค ดูเลือดบอสนะครับ ลดไป สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ให้ Big LenG ออกมาน่าจะช่วยได้เยอะนะครับผม ในเรื่องของการเติมเลือด แล้วก็สนับสนุน อี เอ็น บอสลงไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบสองฮะ หกสิบ แล้วนะครับ ห้าสิบสาม นะครับ สาม สาม นะครับ ตบได้ประมาณสัก สาม สาม เก้า เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ดูจัดจ๋านะ สี่สิบเอ็ด ลดไป สามสิบเจ็ด นะครับผม ไม่จบนะเมื่อกี้ สามสิบห้า สามสิบห้า สี่สิบเอ็ด ลด สามสิบห้า ก็เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ คือยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะครับ ดูจากทรง ผมจะมีตัวใหม่ สาม ตัวนะสำหรับเซตนี้ ส่วนตัวเก่า สอง ตัวเนี่ยจะเป็นยามิกับ วี เค นะครับผม ก็ถือว่าเล่นได้โอเค อ้าว สัญญาณไม่ดีซะงั้น เรียบร้อยนะก็บอสก็เสร็จนะ ไม่ยากนะผม damage ที่บอก วี เค แปดแสน เถื่อนมาก <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันในการเปิดกาชา ก่อนจากกันเนี่ยก็เดี๋ยวเผื่อมีตั๋วสี่ดาวสักใบไปเปิดให้ดูแล้วกัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าผิดพลาดไงก็ต้องขออภัยนะครับผม มีไม่เอ่ยนะครับ มีตั๋วสี่ดาวนะกับตั๋วช้อย คือตั๋วช้อยผมเปิดไปแล้วใบหนึ่งยังเหลือตัวตั๋วช้อยใบนี้นะ จริงๆผมก็คิดอยู่ผมจะเอาตัวไหนไปดี ผมเอาสไตล์ฟรีดอมไปนะสำหรับใบที่แล้ว อืม ตัวที่มันน่าเปิดจริงๆเนี่ยก็ มันก็มีไม่กี่ตัว เดี๋ยวเราก็ต้องเน้นเต็ดนะครับ อย่างเจ้า ไอ้นี่ คือผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้ทำไม จริงๆเนี่ย เพื่อนๆลองโหวตมาหน่อยกันว่าผมควรเลือกเปิดตัวไหนดี อ่า วิงสโนเนี่ยตัดตัดทิ้งนะ ผมมีแล้ว อ่า เขาเรียกอะไร มุสะอเล็กมีแล้ว มูบีอาร์เมอร์เนี่ยไม่ต้องเชียร์นะ ไม่เปิดนะครับผม <laughs> มีหมดแล้ว แถวนี้ทั้งหมดก็ อันนี้มีแล้วนะครับ อันนี้มีแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว เออดากอนนะครับ สำหรับร่างนี้ผมยังไม่มี เดี๋ยวดูว่ามีท่าเอ็ดไหม แอตเทบูกับเลสมีแล้ว ทรอกริส อ่า ไม่แน่ใจ วิงล่างนี้รู้สึกจะยังไม่มี นะครับผมเชนหลงก็ยังไม่มี เดซไซเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับผม ทอกิสปีกนกก็ยังไม่มี วิงซีโร่ก็ไม่แน่ใจเว้ยแม่งเยอะวิงเนี่ยเยอะมากนะครับ ไอ้นี่มีแล้ว ตัวนี้น่าน่าสนใจไหมครับเพื่อนๆก็โหวตกันดูผมไม่ค่อยมั่นใจ skill มัน อ่าเป็นประเภทอะไรว่าก่อกวนเหรออืม น่าสนนะ ตัวไหนที่ผมไม่ได้แตะเปิดเนี่ยคือยังไม่มีนะ ไอ้ที่มีมีแล้วตัวที่เปิดเนี่ยยังไม่มี มีแล้วมีแล้วมีแล้วไอ้นี่มียังวะไม่แน่ใจตัวนี้มันจะยังไม่มี skill พี่แกก็เหี้ยมโหดนะโหตีเป็นหมื่นเลย อ่าสามเซตนี้ก็คุยหน่อย <laughs> เปิดแล้วนะสำหรับสามตัวนี้ <laughs> เอ่ออันนี้มีแล้วนี่หว่า ตัวนี้รู้สึกร่างนี้ยังไม่มีนะ คือตัวหุ่นแม่งออกมา ซ้ำมากเลยจนเป็นเดาไม่ถูก อันนี้ก็ยังไม่มี อันนี้ก็ยังนะครับ ดิโอก็ยังนะครับผม ที่เหลือเนี่ยน่าจะมีหมดแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ตัวเลือกน้อยครับแต่ช่างมันเถอะเราเปิดตั๋วสี่ดาวพอ ก็โอเคครับมีเพียงเท่านี้ครับคลิปผมก็ยืดเยื้อพอสมควรละไปแล้วครับขอให้ทุกคนโชคดีครับฝันดีครับสำหรับคืนนี้แต่คลิปอาจจะพรุ่งนี้เช้าบ๊ายบายครับ